สวัสดีนะครับ เช้าวันจันทร์ที่ 22 กันยายน 2568นะครับแล้วฝากไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับตลาดนัดโคกระบืออำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้บรรยากาศก็ พอไปได้นะครับวันนี้ กระบือเข้าสนามนิดๆหน่อยๆบ่หลายนะครับแต่ว่ามีตัวผู้ตัวสูงๆอยู่2ตัวนะครับ เวียดนามเข้าหลายอยู่นะครับวันนี้นะครับ ประมาณ5คนนะครับ เวียดนามนะครับ ว่าทาง นี่ครับนายฮ้อยครับ ต่อกันอยู่นะครับ ว่าได้เบิ่งบ่เนาะมื้อนี้เนาะนะครับ กำลังให้ราคากันอยู่นะ แม่ใหญ่อยู่นี่สูง135อ้วนๆใหญ่ๆนะครับ กำลังให้ราคากันอยู่
8,500 บ่มีใบแต่ว่ามัน
แม่ลูกลูกตัวแม่นะครับ อ้วนใหญ่อยู่นะครับกำลังให้ราคากันอยู่
ลูกหลานเก่า
ครับอ่างใหญ่ครับ ลูกแรกว่าครับ
เหยียบตีนเจ้าของบ่เหยียบตีนมือน้ำเงินเนาะ
38ใหญ่นะครับ ฟันจับดีเด้ กระดานหลังใหญ่ๆนะครับ แม่ลูกลูกตัวเมีย ลูกเป็นสายใดกัน
ฮะ
ลูกสายลูกตัวใดนะ
หลานเก่าเจริญ
ลูกหลานสายเก่าเจริญนั่นว่านะครับ อยากจะบาทหนึ่ง
38
38 500กันว่านะครับ 38,500 สนใจนี่ติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
091
091
224
224
6196
6196นะสนใจเข้ามาสอบถามดูนะ เขา ท่านใดกันเนี่ยน่าจะลูกแรกนะ หนายังสดๆอยู่นะครับ ตัวใหญ่ๆนะครับอ่างใหญ่ครับ สูงประมาณ135นะครับ อ๋อครับ มื้อนี้ก็ มีพ่อได้เบิ่งมื้อนี้มีควายงาม ให้ได้เข้า คมนั่นแม่นบ่ แม่นนะครับ ผมนะครับอันนั้นก็แม่ลูกคือกันอยู่ ครับแม่ลูกลูกแม่ บางจักหน่อยนะครับ แม่ลูกลูกตัวเมียแม่สูง130ของปลาป่ะครับ อันนี้ก็ยังสดๆคือกัน ว่ามันเห็นเจ้าของอยู่นะครับ แขวซี่นะครับเต็ม ฟันแท้2คู่นะน่าจะลูกบ่เกินลูก2ครับ ลูกแรก <laughs> นะ32นะครับอยาก32ป๋ามันว่านะครับ แม่ลูกตัวที่แต่งลูกแรกลูกสองลูกแรกนะครับ อ่ะนะครับเป็น ฟันแท้ สองคู่นะครับแขวซีลูกแรกนะครับ ลูกตัวใหญ่และใกล้สิได้เสื่องแล้วนะ ครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
093
093
471
471
0209
0209นะครับสนใจโทรมาสอบถามกันเด้อ นะครับ แม่นี่ก็ใหญ่นะครับ135 133 135นะครับ ขาดน้ำเลี้ยงนะครับ ขาดน้ำเลี้ยงมื้อนี้นะครับพวกแม่ลูกนะครับ30,000น้อยๆนะครับ นะครับ อันนั้นแม่อ้วนลูกน้อยนะอันนี้แม่ผอมลูกใหญ่นะครับ นะครับ ได้คนละแบบกันนะครับสองโคมนะครับ ครับ โคม นี่ก็บ่มีคนขายนะครับมื้อนี้ บ่หลายนะครับมีนี่เบิ่ง ครับ ก็ผู้บางๆก็บ่เห็นเจ้าของนะครับ แม่นี่ก็บ่มีเจ้าของ <laughs> นะครับเพิ่นขายกันแต่เช้าเพิ่นก็ไปนับย่างเล่นนะครับ ข่าวว่าฝนสิตกมีโอกาสตกฮอดวันที่29นะช่วงนี้ก็ ฟ้าปิดอยู่นะครับ ครับ ก็อาจสิถ่ายยากแหน่จักหน่อยเพื่อฝนนะครับ พายุเข้านะครับ 3-4 ลูก3 ลูกนะครับพายุเข้า นะครับ คันแท้ก็ขาดอยู่ คันแท้ขาดครับช่วงนี้นะครับ